ชัยชนะนี้ต้องมา ก็ว่ากันไป สร้างสถานการณ์แล้วก็มูลี่ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ คิดดูที่ไทม์ไลน์ไม่ได้เขาบอกวิ่งเอาไงเขาว่างั้นโอ้โหคิดได้ยังไงวิ่ง <laughs> มันไม่ใกล้นะกิโลแล้ววิ่ง2 กิโลนะไปกลับนะ FC จากข้างหน้าเนี่ยจากข้างหน้านี้นะ ข้างหน้าบ้านเนี่ยแล้ววิ่งไปเนี่ยวิ่งไปท้ายบ้านเนี่ยแล้ววิ่งตัดป่าวิ่งลัดป่าเนี่ย มันซึ่งเป็นไปได้ยากมากเลย ถึงว่าน้ำไม่มีแต่หญ้ามันรกสูงแล้วมันต้องข้ามห้วยด้วย FC มันเป็นไปไม่ได้เลย วิ่งระยะเนี่ย7 นาทีเนี่ยนะ <laughs> ไปกลับเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่มันเพ้อเจ้อมาก แล้วก็กล่าวหานะครับว่า คนที่เห็นนะครับ นะ คือใคร คือคนเก็บฟืน ถามหน่อยเถอะ คนในหมู่บ้านเขารู้กันไปหมดเลยว่าคนเก็บฟืนเขาไม่ได้ไปไหน เขาบอกเลยเขาไม่ได้ไปไหน ใช่7 นาทีนี่แหละเขาบอกวิ่งเอาเขาว่างั้น <laughs> มันก็ต้องเป็นระดับทีมชาติแล้ววะวิ่งอ่ะนะ มันต้องทีมชาติแล้ววิ่งแบบนั้นนะวิ่งลัดป่าด้วยนะโอ้โหมันไม่ได้วิ่งเป็นทางเรียบๆนะ FC ถ้าวิ่งข้างหลังบ้านเนี่ยวิ่งลัดป่าเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ2 กิโลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แอดดูแล้วโอ้โหอุปสรรคเพียบเลย อุปสรรคเยอะมาก มีทั้งลวดหนามนะครับ FC โอ้โหมันไม่ได้เลย FC นะบอกตรงมันไม่มีทางเลยล่ะ ก็พูดเพ้อเจ้อพูดมันเป็นไปไม่ได้ อ้างพยาอุ้ย7 นาทีเนี่ยมันอาจไม่ใช่วันนั้นนะรู้ได้ยังไงว่า ขึ้นเขาวันนั้น อาจจะไม่ใช่ก็ได้มันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นเขาวันนั้น เป็นไปได้แล้วถามหน่อยตอนนั้นน่ะอยู่ไหน กวางน้อยอยู่ไหนตอนนั้น มันต้องถามสิแล้วใครจะรู้บ้างอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็จะทำไปแบบนั้นเพื่ออะไรต้องถามตรงนี้อีกอ่ะจุดมุ่งหมายอ่ะ นี่แหละแรงจูงใจจุดมุ่งหมายเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรแล้วอยากจะรู้ตรงนี้ แต่เราก็ไม่รู้ไง <coughs> คุณพิมพัฒน์นะสวัสดีครับผม ใช่ ต้องเป็นซูเปอร์แมนแล้วใช่ไหม ใช่ มันไม่พอเราระยะเวลาเนี่ย แอดกล้าพูดได้เลยว่าแค่เดินอย่างเดียวเนี่ยเดินเร็วยังไงก็ไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ เราไม่ได้วิ่งที่ถนนเนี่ยถูกไหมล่ะวิ่งลัดป่าเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไง หนทางนี้ลำบากมากอะพูดง่ายๆมันมีลวดหนามนะครับลวดหนามของใครของใครเนี่ยเขาจะกั้นเป็นล็อกล็อกล็อกไว้เลยนะครับที่ใครเขาจะสร้างเป็น สร้างเสาขึ้นมาแล้วก็จะมีลวดหนามขึงประมาณ 4-5 เส้น4 เส้นนะโดยประมาณ4 เส้นจำไม่ได้อยู่ประมาณนี้แหละ4 เส้น 4-5 เส้นนี่แหละอยู่ในเกณฑ์นี้ คือแค่เราลอดตัวเข้าไปเนี่ยเราก็ค่อยก้มนะ ลอดเร็วก็ไม่ได้มันจะเกาะหลังไม่เกาะหลังก็เกาะท้องนะครับ เราก็ค่อยลอด แอดลอดมาหลายครั้งแล้วนะครับลอดเนี่ยเดินไปสุด เขตแดนเนี่ยมันก็จะมีลวดหนามกั้นของใครของมันเราก็ต้องค่อยๆลอดจะลอดไปหา ที่ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องลอดเพราะมันจำเป็นต้องลอดด้วยเพราะว่าทางเดินไปเนี่ยมันจะไม่มีทางเราก็ต้องลอดไปหาเส้นทาง ลอดไปที่โล่งๆที่เดินง่ายๆแล้วก็ต้องลอดเอา แล้วลอดไป 3-4 ที่เนี่ยมันเสียเวลาแค่ไหน FC แล้วขึ้นไปบนภูเนี่ย มันจะมีทางอยู่ไอ้ตรงตีนภูนะที่เดินได้เนี่ยนั่นแหละ นั่นก็ยากอยู่แล้วแล้วถ้าวิ่งลัดไปแบบไม่มีทางเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย FC พูดได้เลยมันเป็นไปไม่ได้ แอดทดสอบมาแล้วไม่ใช่ไม่ทดสอบนะทดสอบมาทุกอย่างแล้ว ต่อให้ ใครบอกว่า สื่อหลักที่เขาลองเดินอ่ะมันยังไงก็เดินไม่ได้เดินตามแอดนี่แหละ ถูกต้องที่สุดแล้วคุณจะไปเดินลัดก็ไม่ได้ นะคุณต้องเดินตรงไปก่อนจากหน้าบ้านเดินตรงขึ้นไป แล้วก็เดินตัด เข้าเส้นทางตีนภูแล้วก็ถึงเดินไปเดินไปก็ยังเดินวกลงมาอีกนะ เดินวกลงมาเพื่อจะเข้าบ้าน เพื่อจะไปอุ้มมา อันนั้นก็ยากเข้าไปอีกโอ้โหนะครับ มัน2 กิโลกว่ามั้งนะเดินแบบนี้เป็น2 กิโลกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ก็พูดวิ่งยังไงก็วิ่งไม่ได้หรอกต่อให้ทหารอีกนะครับบอกตรงไม่มีทางอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น มันเป็นไปไม่ได้ คนเราเนี่ยถ้าทำได้ขนาดนั้นน่ะ เขาจะมีงาน ที่เขาทำอยู่น่ะ ถูกไหม แล้วเขาบอกว่าประมาณเท่าไหร่นะเขาบอกว่าหายประมาณ9 โมงหรือ10 โมงเขาว่างั้น นะมันเป็นไปไม่ได้8 โมงเนี่ยมันหายไปแล้วเพราะอะไรอ่ะก็คนเขาหากันตอน8 โมงเนี่ยหากันเพียบเลย8 โมงเนี่ยเราต้องถามคนพื้นที่เขา ตอนนั้นน่ะเขายังไม่ออกมาจาก สวนยางเลยเขาจะรู้ได้ยังไงถูกไหม อันนั้นเขา มาสร้าง เขาเรียกว่ามาสร้างไทม์ไลน์ขึ้นมาใหม่ไทม์ไลน์จริงๆเนี่ยมันอยู่ในระหว่างก่อน8 โมงเนี่ยนิดๆเนี่ยก่อน8 โมงเนี่ย แล้ว8 โมงกว่าไปแล้วเนี่ยไฟมันจะดับ อันนั้นเราก็รู้อีก เพราะว่า ช่างเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาก็ช่วยไปหาตอนที่8 โมงกว่าไฟมันดับเขาไปช่วยไปหาอยู่ แล้วมันจะไปหาตอน9 โมง 10 โมงเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ FC มันฝืนความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นนะ แล้วเวลาเขาขึ้นไปข้างบนเขาให้การเนี่ยเขาก็จะพูดแบบนี้เลย เขาถึงบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ตรงกับ เอกสารข้างล่างให้การแบบนี้แต่ขึ้นไปข้างบนไปให้การอีกอย่างหนึ่งเอ้าใครก็จะไปโกหกล่ะข้างบนถามหน่อย ใช่ใครก็จะไปโกหกใช่ไหมไปโกหกข้างบนโกหกได้ไหมไม่ได้สิมันอันตราย คนบ้านนอกนะเขากลัวจะตาย FC คนเขากลัวจะตายเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาขึ้นไปให้การ เขาไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะเป็นยังไงเขาจะพูดเขาคิดเห็นยังไงเขาก็พูดไปอย่างนั้น มีความคิดเห็นเขาก็พูดไปแบบนั้น แล้วคนเอาพูดง่ายๆคนที่สำคัญที่สุดคือใครเก็บฟืน นะ ไม่รู้ละเขาให้การยังไงแอดไม่รู้ละแต่ว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหน เขาบอกว่าวันนั้นเขาอยู่บ้านทั้งวันแล้วอยู่ใต้ถุนบ้านเขาคุยกับเพื่อนอยู่คุยกับญาติญาติคุยกับคนอื่นนะ เขาไม่ได้ไปไหนแล้วในเอกสารทำไมบอกว่าเห็นคนที่เดินลงมาจากเขา ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเอกสาร แต่เขาขึ้นไปข้างบนเขาก็พูดอีกอย่างนะเขาไม่ได้พูดนะถ้าเกิดโกหกปุ๊บเนี่ยเขาจะพูดตะกุกตะกักเลยแล้วคนต่างจังหวัดเนี่ยเวลาขึ้นไปข้างบนเนี่ย ยืนอยู่ระหว่างกลางห้อง แล้วกล้าไหมล่ะเขาจะกล้าโกหกไหมมันเป็นไม่ได้ไม่ใช่นักโกหกยอดเยี่ยมซะเมื่อไหร่ถ้าเขาจะโกหกต่อหน้า ศาลไดฟงเหรอถามหน่อยนะครับมันเป็นไปไม่ได้ เขาก็พูดความจริงนี่ไงแล้วทุกคนในหมู่บ้านนี่เขารู้กันดีว่าแกไม่ได้ไปไหน แล้วทำไมขานั้นเขาบอกว่านี่ไงเขาเห็น ในเอกสารเขาบอกงี้เอ้าก็ใช่ดิ เอกสารมันเชื่อถือได้ไหมถามหน่อยนะครับ นี่คือประเด็น FC อันนี้คือเรียกว่าตรงนี้ตรงๆเลยนะ อย่างอื่นไม่ต้องถามกันเลยนะ แล้วอะไรอีกแล้วที่มันชัดเจนนะ FC มันไม่มีหรอก แล้วไปหาเส้นขนมาน่ะ ถามหน่อยเป็นเดือนแล้วอ่ะค่อยไปหา ไม่ใช่ว่าวันสองวันแล้วไปเอาไปค้นหาที่รถไม่ใช่เป็นเดือนกว่าจะไปหาน่ะ มันน่าเชื่อถือไหมหลักฐานแบบนี้ FC ถ้าคนมันทำเนี่ยเขาคงจะเอารถไปดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วสิถ้าเขาคิดว่าเขาทำนะ ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยถ้าคนเรามันทำเนี่ยมันต้องเอารถไปล้างรถไปดูดฝุ่นไปอะไรมันก็หมดแล้ว ดูจากตรรกะดูแค่นี้ก็พอ และไอ้เส้นขนนะมันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นทีหลังก็ได้ ถูกไหม แล้วถามว่ามันอ้างอิงอะไรได้ไหมอ้างอิงไม่ได้เลย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ และก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนทำด้วยซ้ำไป แล้วสมัยก่อนนะกวางน้อยเขาก็เคยเล่นอยู่ในรถคันนี้อยู่แล้วไปไหนไปด้วยกัน เห็นไหมมันมีหลายอย่างที่มันไม่คล้องจองมันไม่มีเหตุผลเอาพูดง่ายๆมีอะไรอีกล่ะที่มันชัดเจนเอาเราพูดกันตรงๆ พูดย้ำหลายครั้งก็จะพูดเหมือนเดิมนี่แหละ ก็มันเป็นอย่างนั้นเนาะ เอกสารมันก็ฟ้องมาแบบนี้ แล้วว่า ในกางเกงนะครับในกางเกงเนี่ยถามว่ามี DNA หรือมีลายนิ้วมือหรือมี DNA ของจำเลยไหม ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมไม่ได้ข้องเกี่ยวกันเลยแล้วมันจะเป็นไปได้ไงที่อุ้มไปเนี่ยนะจูงไปอุ้มไปเนี่ยมีไหม ไม่มีเหตุผลนะครับ FC ชุดเดียวกันเหรอ ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแอดไม่รู้ แต่ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น เราต้องพูดกันตรงๆไปตรงมานะเราต้องพูดกันตรงๆอันไหนผิดถูกเราก็ต้องพูดกันตรงๆไม่ใช่ว่าเราจะไปแถนะไปแย้งนะ เราก็ต้องการหาคนผิดเหมือนกันถูกไหมต้องการหาคนที่กระทำเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ เราต้องหา เราก็อยากจะหา คนที่กระทำนั่นแหละอยากจะหาความชอบธรรมให้กับ คนที่ตุยไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะไปช่วยไม่ใช่เลยนะผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด ถ้ามันชัดเจนเราก็ต้องยอมรับสิถูกไหม ใช่ ก็ต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาพยายามโยนขี้ให้มาทางนี้ไงนะ FC แอดพูดได้เลยโยนขี้ให้มาทางนี้ไงตอนนี้นะตอนนี้ยิ่งดิ้นหนักเลยจริงๆเนี่ย ถ้าความเป็นจริงทั่วไปนะตามธรรมชาติของคนนะ เขายิ่งอยู่ถือไพ่เหนือกว่าเนี่ยถูกไหมเขาถือไพ่เหนือกว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดทุกวันแบบนี้เลยไม่จำเป็น เขาต้องเงียบสิเพราะว่าเขาก็เฉยๆไปถูกไหม เขาเรียกว่าไป ไม่ไปเขี่ยน้ำให้มันขุ่นอ่ะ อยู่แบบน้ำนิ่งๆน้ำใสๆเลยเอาพูดง่ายๆ ใช่1 เดือนแล้ว1 เดือนแล้วไปตรวจหาแล้วไปเจอ <laughs> มันน่าเชื่อถือไหมถามหน่อยมันน่าเชื่อถือไหมแล้วก็ไม่ได้บอกเขาว่าเจออะไรด้วยนะ แอดไปถามเขาแล้วเขาบอกเขายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเจอหลักฐานนี้ได้ยังไงเขายังไม่รู้เลยเขาไม่ได้บอกไว้ ว่าเจออะไร เขาไม่ได้บอกไว้ไอ้คนที่มาหาหลักฐานนะว่าเจออะไรได้อะไรไปบ้างไม่ได้บอกเขาก็ไปแล้วเขาเพิ่งไปรู้อยู่บนข้างบนนั่นเองว่ามันมีไอ้เส้นขนนี่อยู่เขาเพิ่งไปรู้นะ นอกนั้นเขาไม่รู้มาก่อน นี่อ่ะนี่คือความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะ FC ใช่ คือ เขานะไม่ต้องมาดิ้นเลยเอาพูดตำหนอกแล้วเนี่ยเขาต้องเฉยๆเลยเพราะอะไร ไม่เห็นต้องมาพูดเรื่องพวกนี้เลยไม่เห็นต้องมากล่าวอ้างเรื่องพวกนี้เลยสร้างพยานขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นเลย เออ ถูกไหมถ้าทั่วไปมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี่มันไม่ใช่ไง FC <laughs> ดิ้นอุตลุดเลย เออ ใช่ ก็ดูเอาเองแล้วกัน FC ดูเอาเองแล้วกันว่ามันจริงไหม ดูปัจจุบันเนี้ยสถานการณ์เขาเป็นยังไง เขาจำเป็นต้องมาพูดไหมจำเป็นต้องอะไรน้อย ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมาพูดพวกนี้ไหมไม่พูดเขาเฉยๆเลย เพราะมันไม่มีเหตุผลที่ต้องมาพูดไง เขาอยู่ในตำแหน่งที่ก็หนึ่งมีแต่ได้กับเสมอตัวเท่านั้นนะ คือถ้าเขาแพ้ก็เสมอตัว ชนะคือได้ มันก็แค่นั้นเอง ถูกไหม แล้วก็ข้างบนศาลไอฟง อันแรกเนี่ย เขายังมีการเห็นแย้งเลย สองเสียงที่เห็นแย้งแล้วเห็นแย้งระดับใหญ่ด้วย นะ เห็นแย้งระดับใหญ่ด้วย เขาบอกว่า เหตุผลมันยังไม่เพียงพอเขายังเห็นแย้งเลย สี่ นะสี่ 4 ใน 2เขาเห็นแย้งแล้วเห็นแย้งระดับหัวหน้าด้วย เขายังเห็นแย้งเขายังไม่เห็นด้วยเลยเพราะอะไรมัน การที่จะ ลงโทษใครสักคนเนี่ยมันต้อง 100% ต้องปราศจากข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น สิ้นสงสัยทุกอย่างถึงจะลงโทษใครสักคนหนึ่งแต่ถ้ามันยังมีความสงสัยอยู่ นะหลักฐานต่างๆถ้ามันยังสงสัยอยู่มันก็ไม่สมเหตุสมผล นั่นแหละ FC นี่ไงนะครับตรงนี้ต่างหากล่ะ ตรงนี้ต่างหากแหละ FC ที่เรายัง เราก็ถือว่าโอเคถ้าเขามีความคิดเห็นอย่างนี้